สวัสดีค่ะ เจอเจอกันกับครูขวัญขวัญใจผู้มั่งคั่งเหลือเฟืออีกแล้วนะคะ วันนี้ day ที่เจ็ดสิบสองแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มาเบาๆนะคะ ขอบคุณจนหัวใจพองโต มาค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้ เออ ใครดูกันอยู่นะคะ ใครชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ออกไปค่ะ จบเพลงนี้เรามาเริ่มกันเลย ปาฏิหาริย์แห่งการขอบคุณ ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร เฮ้ย แต่วันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ก็จากหัวใจที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธารา เพราะฉันศรัทธา ฉันรัก จักรวาล จบเพลงนี้เราเริ่มกันเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ทักทายกันได้นะคะ แบ่งปันสิ่งดีๆนี้ออกไปค่ะ เฮ้ ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ก็จากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้าความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ที่ยิ่งใหญ่ ก็จากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้าความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราพระฉันศรัทธา ฉันรัก จักรวาล โอเคนะคะจบเพลงนี้เราเริ่มกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ขออนุญาตแชร์ตัวเองสักครู่เดียวนะคะ อ่า แชร์ตัวเองสักครู่เดียวแชร์ตัวเองสักครู่เดียวนะคะ อ่า เช็คภาพเช็คเสียง แชร์แชร์แชร์สักครู่เดียว อ่าตามมาค่ะ แชร์ก่อนนะคะทุกคนค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตแชร์จากของนะคะแบ่งปันสิ่งดีๆออกไปช่วยเหลือผู้คนค่ะใครเจอไลฟ์นี้นะคะขอให้เปลี่ยนแปลงชีวิตราวกับพลิกฝ่ามือนะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันค่ะ อ่า โอเคนะคะพ่อของปากหอมคอพี่น้อง <laughs> แชร์ตัวเองเรียบร้อยนะคะก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุขคนเจอเจอกันกับครูขวัญขวัญใจผู้มั่งคั่งเหลือเฟือสวัสดีพี่น้ำนะคะเจอเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับ day นี้ day ที่เจ็ดสิบสองแล้วนะคะเราอยู่ด้วยกันเก้าสิบวันโขลกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่ไปกับครูขวัญขวัญใจผู้มั่งคั่งเหลือเฟือนะคะเราเจอกันมาโอ้โห เจ็ดสิบสองวันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณจนหัวใจพองโตเป็นอย่างไรบ้างนะคะใครเรียนกับขวัญมาบ้างแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเราจะรู้เลยว่าเจ็ดสิบสองวันที่เราได้อยู่ด้วยกันมานะคะเราจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีพลังมากขึ้นแกร่งมากขึ้นจากที่ปัญหาอุปสรรคความท้าทายอะไรก็แล้วแต่ที่เคยเข้ามาเฮ้ยวันนี้ทำไมหัวใจฉันแข็งแกร่งมากขึ้นเฮ้ยวันนี้ทำไมฉันเอาอยู่ในทุกๆเหตุการณ์สถานการณ์ทุกคนเป็นไหมคะเออสวัสดีคุณนุชค่ะวันนี้มาทันนะคะเออวันนี้เรารู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะคะเหมือนโทรศัพท์ขวัญจะเอียงเอียงนิดนึงนะคะ <laughs> เออเห็นไหมนะคะวันนี้นะคะการเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราทุกคนนะคะปฏิเสธไม่ได้ค่ะขวัญเองคนนี้ก็เหมือนกันค่ะเราเจอนะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาก็แล้วแต่ค่ะแต่วันนี้นะคะเราได้มาเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่เขาได้ทำคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันไว้นั่นก็คือครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะ ขออ่านหน่อยเออนะคะ มีความสุขมากขึ้นใช่ไหมคะโอ้ยสุดยอดมากเลยนะคะเรามีความสุขมากขึ้นนะคะแล้วเรามีพลังยิ่งใหญ่มากขึ้นนะคะอ่าคอมเมนต์ดีเลยนิดนึงเออนั่นแหละค่ะผู้หญิงคนนี้นะคะเขาได้ทำคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันขึ้นมาค่ะรู้ไหมคะเขาได้ช่วยเหลือผู้คนมากมาย โดยเฉพาะผู้หญิงคนนี้ค่ะขวัญนะคะจากเมื่อก่อนนะคะชีวิตไม่ไปไหนชีวิตอมนะคะแต่อยู่กับความเจ็บปวดรวดร้าวนะคะย้ำคิดย้ำทำแต่เรื่องราวที่ทำให้ตัวเองเจ็บช้ำน้ำใจค่ะไม่สามารถลุกขึ้นมาก้าวกระโดดในผลลัพธ์ได้แต่เมื่อเราได้มาเจอค่ะครูบาอาจารย์นะคะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะขออนุญาตเก็บแชทนี้ก่อนนะคะออเดอร์มาค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เออนะคะพอเราได้มาเจอค่ะเราได้ตื่นรู้นะคะ day หนึ่งเลยนะคะคือการลุกขึ้นมาขอบคุณสำนึกรู้คุณร่างกายจากผู้หญิงติดลบสิบล้านบาทมารวยมารอดด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะก่อนที่จะฆ่าตัวตายทั้งแม่และลูกวันนี้สามารถลุกขึ้นมาพลิกชีวิตตัวเองได้ เฮ้ยเขาเป็นคนติดลบสิบล้านแต่ฉันติดลบนะคะไม่ถึงล้านฉันก็สามารถพลิกชีวิตตัวเองได้ค่ะลุกขึ้นมาเรียนรู้ค่ะเอาจริงค่ะก่อนหน้านี้เจอไหมเจอนะคะแต่เราไม่ได้เจอแต่ไม่ได้ตัดสินใจที่จะเอาจริงค่ะเจอแต่ไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเราไม่ตื่นรู้สักทีเฮ้ยทำไมฉันไม่ตื่นรู้วะทำไม อ่าเจอครูสิตาเนี่ยมาสองปีนะคะหน้า Facebook ฟรีๆเนี่ยแต่เราไม่ได้เกิดการตัดสินใจพลิกชีวิตจริงๆค่ะ จนพ่อจักรวาลถีบค่ะเออถีบหลังนะคะให้ชนฝาแล้วค่ะไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้จะไปด้านไหนดีค่ะตัดสินใจมาเรียนรู้ใหม่ค่ะเมื่อได้มาเจอนะคะแบรนด์แชมพูสมุนไพร โฟร์ แอล ต้องกราบขอบพระคุณนะคะพ่อจักรวาลนะคะขอบคุณครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ขอบคุณบอสคุณพี่ตุ้มค่ะที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้นะคะหา เป้าหมายในชีวิตตัวเองเจอเมื่อก่อนเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเป้าหมายมันตั้งยังไงเป้าหมายของฉันมันคืออะไรกันแน่จนเราได้เจอเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาในชีวิตทำให้เราตัดสินใจค่ะทุบหม้อข้าวเผาสะพานนะคะเห็นแสงรอดเพียงริบหรี่กูไม่เอาอีกแล้วชีวิตแบบเดิมไหนฉันลองตั้งใจเอาจริงๆจังๆเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆสักทีดูซินะคะครั้งนั้นแหละทำให้ขวัญได้ตัดสินใจค่ะเมื่อขวัญได้เจอนะคะโควิด after โควิด ปีแรกเลยที่ขวัญได้มาตั้งใจเอาใหม่ค่ะในการเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะวันนี้ขอบคุณจนหัวใจพองโตมันเกี่ยวอะไรกันเกี่ยวมากๆค่ะทุกคนค่ะเพราะขวัญได้เปลี่ยนชีวิตตัวเองจากการรู้สึกสำนึกรู้คุณค่ะในร่างกายตัวเองเออวันนี้นะคะบททดสอบมันเข้ามาด้วยเนาะเดย์ที่เจ็ดสิบสองวันนี้โอ้โหอาหารเป็นพิษ กินข้าวนะคะปวดท้องทั้งวัน มันเป็นบทเรียนที่ทำให้เราได้ออกมาสอนผู้คนอีกครั้งหนึ่งค่ะขวัญก็เจอเหตุการณ์เนี้ยที่เปลี่ยนชีวิตขวัญครั้งยิ่งใหญ่วันที่ขวัญเจอ after covid แล้วขวัญได้นอนโรงพยาบาลขวัญได้กลับมาขอบคุณซาบซึ้งนะคะหัวใจของขวัญในวันที่ขวัญล้มทั้งยืนเพราะหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะแล้วเลือดนะคะหัวใจของเราเขาสูบฉีดเลือดไปหล่อเลี้ยงทุกเซลล์ในร่างกายไปหล่อเลี้ยงสมองของเราเมื่อหัวใจของเรามันหยุดเต้นชั่วขณะเขาไม่เต้นเขาไม่ทำงานไปกับขวัญแล้วค่ะในระหว่างที่เรากำลังทำงานแบกของหนักๆหัวใจไม่เต้นค่ะเออทำให้เลือดที่ไปเลี้ยงสมองเหมือนโดนตัดสายเลือดค่ะเหมือนเลือดโดนสูบลงพื้นนะคะล้มทั้งยืนค่ะนั่นแหละค่ะขวัญได้กลับไปสำนึกรู้คุณในวันที่นอนอยู่โรงพยาบาลรู้สึกซาบซึ้งใจมากรู้สึกคิดถึงคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตา ว่าวันที่ครูสิตารู้สึก ครูสอนให้เราขอบคุณสำนึกรู้คุณเรายังไม่ตื่นรู้ยังไม่ได้ซาบซึ้งแบบจริงจังค่ะแต่เมื่อเราได้รู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าวันนี้ร่างกายของเราหัวใจของเราเขาไม่ได้เต้นไม่ได้ทำงานเพื่อเราอีกแล้ว แต่วันนี้ฉันโคตรโชคดีที่ฉันได้ฟื้นชีวิตขึ้นมาค่ะได้รู้ว่าเฮ้ยหัวใจของฉันร่างกายของฉันเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเขาทำงานเพื่อเราอยู่วันนี้ตอนนี้ขณะนี้ถึงแม้ว่าฉันจะปวดท้องอยู่แต่นะคะร่างกายของขวัญเขาก็ยังทำงานเพื่อขวัญอยู่ค่ะเออลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กระเพาะอาหารเขาก็ยังทำงานไปเพื่อขวัญอยู่ค่ะเออขวัญก็รู้เลยว่าวันนี้นะคะฉันจะหยุดต่อไม่ได้ฉันจะหยุดที่จะไปต่อไม่ได้เจ็ดสิบสองแล้วเดย์นี้วันที่เจ็ดสิบสองแล้ว ฉันจะมาหยุดเพราะเพียงแค่ฉันปวดท้องไม่ได้ค่ะเพราะเรารู้ว่าเรารอดชีวิตมาเพราะเราตั้งจิตอธิษฐานเพื่อที่จะออกมาเป็นอีกหนึ่งแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนบนโลกใบนี้ ออกมาเป็นอีกหนึ่งแสงสว่างขวัญรอดมาได้เพราะการสำนึกรู้คุณและการตั้งจิตอธิษฐาน ช่วยเหลือผู้คนค่ะวันนี้ก็เช่นเดียวกันมันเป็นบททดสอบที่เฮ้ยมึงจะไปต่อหรือพอแค่นี้มึงจะไปต่อได้หรือเปล่ามึงจะเอาชนะนะคะปัญหาอุปสรรคความท้าทายหรือว่าการเจ็บปวดในร่างกายได้หรือเปล่านะคะทำให้นึกถึงครูสิตาที่สอนบนเวทีนะคะการตลาดเหนือมนุษย์วันนี้นะคะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ท่ามกลางสนามรบผู้คนนะคะศัตรูนะคะยิงปืนมานะคะโดนนะคะไม่โดนหัวใจกูหัวใจกูไม่หยุดเต้นกูก็จะไปต่อถึงจะโดนแขนมันมาฟันแขนแขนขาดขาขาดกูก็จะไปต่อเดินไม่ได้กูก็จะคานคานไม่ได้กูก็จะบืนไปค่ะเออเห็นไหมคะนั่นแหละเมื่อเรานะคะได้สร้างคุณค่าให้กับใครบางคนค่ะออกมาทำสร้างคุณค่าเราได้ขอบคุณสำนึกรู้คุณร่างกายของเราวันนี้นะคะขวัญอยากให้ทุกคนนะคะกลับไปค่ะวันนี้การขอบคุณสำนึกรู้คุณมันทำให้เราเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆหรอคะครูคะได้ค่ะคนส่วนใหญ่นะคะจะชอบขอโทษก่อนเออการขอโทษดีไหมดีค่ะแต่บางคนนะคะขอโทษซ้ำแล้วซ้ำอีก ขอโทษนะคะเรื่องราวเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ ขอโทษอยู่แบบนั้นขอโทษจนคุณรู้สึกชินชาเฮ้ยทำไมคุณขอบเอ่อคุณขอโทษเหตุการณ์สถานการณ์การเดิมๆแต่ชีวิตคุณไม่เปลี่ยนเพราะคุณขอโทษ แล้วคุณก็ยังทำอีกขอโทษแต่คุณไม่ได้สำนึกรู้คุณจริงๆคุณขอโทษเพื่อให้มันหมดหมดไปค่ะเออขอโทษนะวันนี้ฉันทำไม่ทันเออขอโทษนะร่างกายบางคนขอโทษแต่เขาไม่ได้สำนึกรู้คุณจริงๆค่ะเออเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะจากการเราขอโทษจนชินชาขอโทษนะคะย้ำๆซ้ำๆแต่คุณก็ยังทำผิดเดิมๆซ้ำๆเคยเป็นไหมคะใครบางคนเขาขอโทษแล้วขอโทษอีกแต่เขาก็ยังทำเหตุการณ์สถานการณ์เดิมๆซ้ำๆเพราะเขาขอโทษโดยที่เขาไม่ได้รู้สึกสำนึกรู้คุณว่าเฮ้ยฉันต้องขอโทษจริงๆเขาขอโทษเพราะความเฉยชาเฉยชาเพราะความเคยชินค่ะวันนี้จะดีไปกว่าไหมถ้าเราเปลี่ยนจากคำขอโทษมาเป็นการขอบคุณสำนึกรู้คุณค่ะ ตั้งแต่ขวัญจำความได้นะคะพ่อแม่เราสอนให้เราค่ะขอบคุณแม้ใครยื่นอะไรให้เราเราก็ต้องขอบคุณเขา พ่อแม่จะสอนให้เราเจอหน้าผู้หลักผู้ใหญ่สวัสดีทักทายสวัสดีค่ะเออผู้ใหญ่ให้อะไรขอบคุณก่อนลูกนะคะเราก็ชอบเป็นแบบนี้สอนลูกเสมอนะคะตอนเด็กผู้ใหญ่ให้อะไรเวลาเราไปให้อะไรเด็กๆเนี่ยเด็กจะรับเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าขอโทษเอ้ยขอบคุณก่อนค่ะเออเห็นไหมพอเด็กขอบคุณเราถึงจะให้นี่คือเรากำลังสั่งสอนเด็กให้เขาเป็นคนดีเติบโตมาด้วยการเป็นคนดีค่ะวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเรานะคะร่างกายของเราทำงานมาเพื่อเราตลอดสามสิบกว่าปีถ้าวันนี้ เรากลับไปขอบคุณสำนึกรู้คุณร่างกาย คุณคิดว่าร่างกายของเรา เขาพร้อมที่จะทำงานไปเพื่อเราไหมคะ เขาพร้อมที่จะอยู่ไปกับเรา มีร่างกายที่แข็งแรงไปกับเราไหมคะ เหมือนกันค่ะ วันนี้บางคนนะคะ มัวแต่โทษเหตุการณ์สถานการณ์ โทษเหตุการณ์โควิดทำให้ฉันตกงานโควิดทำให้ฉันขายของไม่ดี โควิดมาทำให้ฉันต้องปิดร้านค่ะ แทนที่เราจะไปกล่าวโทษ เรากลับมาขอบคุณได้ไหมคะขวัญต้องขอบคุณโควิดมากๆเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ โควิดทำให้ขวัญได้มาเจอนะคะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ ถ้าโควิดไม่มาค่ะ ห้างไม่ปิด ขวัญคงจะไม่มีการกระตุ้นตัวเองขึ้นมา ขวัญคงจะไม่มีการถีบตัวเองขึ้นมาค่ะ เพื่อพัฒนาตัวเองและลุกขึ้นมาเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ได้แบบนี้ เหตุการณ์โควิดสอนขวัญนะคะ จากการที่ห้างปิด นะคะ เจอเหตุการณ์สถานการณ์ห้างปิดทำงานไม่ได้ เดือนกว่าๆเกือบสองเดือนค่ะ ขวัญได้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเอง เอาตัวเองออกมาค่ะ เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ เจอเหตุการณ์สถานการณ์ช่วงโควิดเยอะมากค่ะ แต่เราไม่กล่าวโทษ ถ้าเป็นเมื่อก่อนโทษ เออ โทษโควิด โทษนู่นนี่นั่นกลับบ้านไม่ได้ นู่นนี่นั่นนะคะ เกือบสองปีแล้วที่เราไม่ได้กลับบ้าน <laughs> ปีกว่าๆสองปีใช่ไหมคะทุกคน แต่เราไม่โทษโควิดค่ะ เราต้องกราบขอบคุณโควิดค่ะ ที่เข้ามาสอนให้เรารู้สึกนะคะ รู้จักการลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองครั้งยิ่งใหญ่ ถ้าโควิดไม่มาฉันคงไม่ได้เรียนรู้ ถ้าโควิดไม่มาฉันคงไม่ได้เจอนะคะ โควิดมาทำให้ขวัญได้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตออกมาเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ต่อเนื่องกัน ยี่สิบเอ็ด วันช่วงนั้นงานนะคะ ไม่ได้ทำห้างปิด ทำให้เรารู้สึกว่าฉันจะทำอย่างไร ฉันจึงจะหารายได้เพิ่มในช่วงโควิดเนี่ย ฉันจะทำอย่างไรดี ทำให้เรามีคำถามเพื่อไปต่อค่ะ ไม่ใช่ว่าทำไมฉันต้องเจอโควิด ทำไมห้างปิด ทำไมฉันไม่มีงานทำ แต่เราใช้คำถามว่าฉันจะทำอย่างไรดี เมื่อเกิดคำถามว่าฉันจะทำอย่างไรดี จึงทำให้ขวัญได้มองหาอาชีพใหม่ๆ มองหาวิธีการลงมือทำใหม่ๆค่ะ ทำให้ขวัญได้มาเจอแบรนด์แชมพูสมุนไพร โฟร์ แอล ทำให้ขวัญได้มาเจอการเปลี่ยนแปลงชีวิตพลิกชีวิตนะคะ นอกจากขวัญจะเปลี่ยนตัวเองแล้ว ขวัญยังออกมาสร้างคุณค่าให้กับผู้คนค่ะ ออกมาบอกต่อออกมาแบ่งปันนะคะ สิ่งดีๆให้กับผู้คนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์อะไรเข้ามาก็แล้วแต่ ให้คุณเริ่มต้นที่คำว่าขอบคุณค่ะ แม้เพียงเรื่องเล็กน้อย ถ้าใครได้เคยอ่านนะคะ หนังสือ The Magic นะคะ หรือว่าภาพยนตร์นะคะ The Secret คุณจะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็แล้วแต่การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรามันเริ่มที่ที่คำว่าขอบคุณค่ะ เมื่อเรานะคะหยิบยื่นอะไรให้ใครบางคน เขาบอกว่าเฮ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ อุ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะ เออ เราจะรู้ดึกรู้สึกดีค่ะ ไม่ว่าคนจะขายของคนเป็นพนักงานห้างเนาะทำงานประจำไปด้วย เป็นนักธุรกิจออนไลน์ไปด้วย เราได้กลับมาค่ะเออรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราขายของเนี่ยเราก็สามารถสำนึกรู้คุณขอบคุณเหตุการณ์สถานการณ์ขอบคุณผู้คนได้ขอบคุณลูกค้าได้ค่ะ เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าเวลาเราไปซื้อของเราจะไม่ขอบคุณคนขาย เราจะไม่ขอบคุณคนขายเลยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะขอบคุณทำไมฉันไปให้เขาฉันไปซื้อเขานั่นคือเมื่อก่อนค่ะเราเคยบอกคนที่ไปด้วยกันทำไมไม่ขอบคุณเขาเวลาเขายื่นของให้ เขาก็จะพูดว่าจะขอบคุณทำไมเราไปซื้อเขานะเห็นไหมคะ เมื่อเราได้มาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดสวัสดีพี่รุ่งค่ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย เรานะคะเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมและเป็นผู้ให้ที่ยอดเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมได้ขวัญได้ตื่นรู้เมื่อขวัญได้เจอลูกค้าเข้ามาเยอะแยะมากมายค่ะเราได้เรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วเรายังได้เรียนรู้นะคะประสบการณ์นะคะอันยอดเยี่ยมลูกค้าแต่ละคนเข้ามาไม่เหมือนกันบางคนก็มาแบบเจ้ายศเจ้าอย่างแต่เมื่อเราได้เรียนรู้เราจะไม่ถือสาค่ะเราจะขอบคุณเขาที่เขาเข้ามาเป็นบทเรียนให้เรา เราขอบคุณทุกคนลูกค้าทุกคนที่มาซื้อของให้เราเราจะกราบขอบคุณเขาทุกคนเราจะไหว้ลูกค้าทุกคนค่ะและลูกค้าทุกคนนะคะบางคนเป็นถึงทหารนะคะเขามาหาเราเขากราบเราแล้วกราบเราอีกขอบคุณแล้วขอบคุณอีกทำให้เรารู้ว่าอ๋อเขาใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดโดยที่ไม่รู้ตัวมีหน้าล่ะทำไมเขาถึงรวยมีหน้าล่ะทำไมเขาถึงสามารถซื้อปากกาด้ามแพงๆได้อุ้ยแนะนำดีมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณเขาขอบคุณสามครั้งต่อเนื่องกันทำให้ขวัญรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เขาเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเขาเรียน The Magic เหมือนฉันหรือเปล่าวะได้แต่สงสัยค่ะเออเขาเอาปากกามาซ่อมเขาขอบคุณเราแล้วแล้วเขากลับมาค่ะแล้วเขาก็มาขอบคุณเราอีกจำผมได้ไหมวันนั้นที่ผมเอาปากกามาซ่อมคุณให้ผมลองปากกานี้เออผมชอบแล้วผมก็ไปซื้ออันนี้ไปใช้ต่ออีกสามด้ามแล้วเขาก็เอาปากกาที่ขวัญขายเนี่ยขึ้นมาให้ดู ขวัญจำได้ค่ะแล้วเขาก็ขอบคุณเราก็ได้กราบขอบคุณเขาไปอีกค่ะเห็นไหมคะเมื่อเราได้รับได้รับคำขอบคุณจากคนอื่นเราจะหัวใจพองโตนะคะแล้วพนักงานก็จะมาคุยกันว่าเฮ้ยลูกค้าน่ารักมากๆเลยลูกค้าคนนี้ดีมากๆเลยลูกค้าคนนี้น่ารักมากๆเลยเขาขอบคุณเราขนาดขนาดเราทำให้เขาแต่เขาขอบคุณขนาดเขานู่นนี่นั่นเขาขอบคุณเห็นไหมคะการคำกล่าวคำว่าขอบคุณเพียงแค่คำเดียวค่ะมันทำมันทำมันจะไปอีสานเลยได้อพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยนบตกอีสานกับสิแวะใส่อีสานอยู่หันนะคะขอแวะอีสานนะคะสักครั้งหนึ่งนะคะขอโฆษณานะคะพี่น้องเออนะคะเมื่อเราได้รับคำขอบคุณจากใครสักคนหนึ่งมันจะทำให้คนที่ได้รับคำว่าขอบคุณเนี่ยหัวใจพองโต เออมันจะทำให้เขามีความสุขค่ะคำว่าขอบคุณเพียงแค่คำเดียวมันจะเปลี่ยนโลกทั้งใบค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจงใช้คำว่าขอบคุณค่ะขอบคุณจนหัวใจคุณพองโตวันนี้ถึงแม้ว่าเหตุการณ์สถานการณ์อะไรเข้ามาก็แล้วแต่โควิดจะทำให้คุณได้ปิดร้านคุณก็บอกว่าอย่างน้อยฉันก็ได้กลับไปอยู่บ้านนอกถึงแม้ว่าขวัญเนี่ยจะไม่ได้กลับต่างจังหวัดอย่างน้อยฉันก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ฉันได้เปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างน้อยฉันก็ได้มีเวลาพักผ่อนเห็นไหมคะเราขอบคุณเหตุการณ์สถานการณ์ทุกอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตของเราเราขอบคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยตั้งแต่ขวัญได้เรียนรู้ The Magic ตั้งแต่ขวัญได้เข้าไปอยู่ในห้องปั้นผู้นำนะคะได้ขึ้นไปเป็น mentor ค่ะได้เรียนรู้นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นนักธุรกิจนะคะที่ นะคะติดตัวบอสโคพิตุ้มนะคะเราได้เป็นนักธุรกิจร่วมกันกับแบรนด์แชมพูสมุนไพร โฟร์ แอล เราได้เรียนรู้นะคะคำว่าขอบคุณสำนึกรู้คุณกับเจ้าของแบรนด์ค่ะเออเราได้เรียนทุกวันบอสมาให้ key เด็ดๆทุกวันทำให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยการที่เราสำนึกรู้คุณมันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นที่ดีขึ้นที่ดีขึ้นค่ะ สามีนะคะจากที่เมื่อก่อนนะคะคุยกันคนละภาษาคุยกันคนละเรื่องสามีขวัญนะคะ แค่ขวัญบอกว่าอะไรนะวันนั้นเออแกนี่ก็เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีเหมือนกันนะแกนี่เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีเออขอบคุณแกมากนะแกก็เป็นเหมือนกันเห็นไหมคะเขาพูดคำว่าขอบคุณตามเราโดยที่เขาไม่รู้ตัว วันนั้นนะคะขวัญได้ตื่นรู้มากๆเลยนะคะจากที่เมื่อก่อนเราคุยกันคนละเรื่องคุยกันแบบคนละภาษาแต่เมื่อไหร่ที่เรานะคะเริ่มนะคะสอดแทรกคำว่าขอบคุณสอดแทรกความรักดีๆให้เขาไปค่ะเขาจะเริ่มมีปฏิกิริยาเหมือนเราเพราะฉะนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนคนอื่นค่ะเปลี่ยนคนเดียวเปลี่ยนที่ตัวเราคนเดียวถ้าเมื่อก่อนเราเคยโมโหอารมณ์เสียค่ะเราก็แค่เปลี่ยนเป็นคนที่อารมณ์ดีขอบคุณสำนึกรู้คุณตัวเองเยอะๆที่วันนี้ฉันตื่นรู้มากๆเลยในกฎจักรวาลกฎเรียงกฎแรงดึงดูดขอบคุณครูบาอาจารย์นะคะที่ประสาทประสิทธิ์วิชาให้กับขวัญได้ตื่นรู้และให้ขวัญได้ออกมาแชร์แบ่งปันให้กับผู้คนมากมายได้เปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันกับขวัญนับล้านล้านคนใครเจอฉันโคตรโชคดีขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ตขอบคุณทุกสื่อโซเชียลขอบคุณพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กขอบคุณมากๆเลยขอบคุณโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ขอบคุณขาตั้งกล้องค่ะเราขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้นะคะสัมผัสเรียนรู้ค่ะในชีวิตประจำวันขอบคุณจนหัวใจพองโตแรกๆคุณขอบคุณมันอาจจะยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะทุกคนขาแต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่าขอให้คุณขอบคุณต่อเนื่องขอบคุณสินค้าขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณลูกค้าทุกคนค่ะขวัญก็ต้องกราบขอบคุณลูกค้าทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวแทนของขวัญทุกคนค่ะที่เข้ามาทุกคนต่างเรียนรู้พัฒนาไปด้วยกัน ทำให้ขวัญมีวันนี้ได้ถ้าไม่มีลูกทัพลูกทีมถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีขวัญวันนี้ค่ะทำให้ขวัญได้กลับมารู้สึกว่าเฮ้ยมันซาบซึ้งใจอ่ะเออขนลุกเลยนะคะซาบซึ้งใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้เจอขอบคุณร่างกายนะคะถ้าถ้าไม่เจอเหตุการณ์ที่เข้าโรงพยาบาลวันนั้นค่ะขวัญก็คงไม่ได้เจอนะคะเรื่องราวดีๆไม่เจอประสบการณ์ดีๆไม่เจอการสำนึกรู้คุณที่มันสำนึกจริงๆอะค่ะ เพราะว่าวันที่เราเข้าโรงพยาบาลหมอไป อัลตราซาวด์หมอไปเอ็กซเรย์ทำให้เราได้เห็นหัวใจของตัวเองได้เต้น เขายังทำงานเพื่อเราอยู่ตอนนั้นเราอาจจะยังไม่มีแรงมากแต่เขาให้เห็นหัวใจคุณยังเต้นตรงนั้นตรงนั้นเขาให้เราเห็นหัวใจของเราทำงานอ่ะเออทุกคนมันรู้สึกว่าเฮ้ยหัวใจฉันยังทำงานเพื่อฉันอยู่วันนี้ก็เหมือนกันค่ะถึงแม้ว่านะคะเออเราจะยังนะคะไม่ ไม่แข็งแรงนะคะเออนะคะถึงแม้ว่าฉันจะยังปวดท้องอยู่แต่รู้ไหมคะวันที่ขวัญได้เรียนรู้กับบอสว่าโปรยค่ะโปรยเหมือนเราบอกว่าเฮ้ยคุณหมอตัวน้อยๆคุณพยาบาลตัวน้อยๆค่ะเข้าไปรักษาลำไส้ของขวัญหน่อยนะช่วยเข้าไปดูแลรักษากระเพาะอาหารของขวัญหน่อยนะขวัญขอโทษนะที่ขวัญกินอาหารไม่ตรงเวลาขวัญขอโทษนะที่วันนี้ขวัญกินอาหารที่ทำให้ลำไส้กระเพาะของขวัญเนี่ยต้องเจ็บปวดเออแล้วเราก็ขอบคุณที่เขาทำงานรู้ไหมคะว่าหลังจากขอบคุณไปได้เพียงแค่ไม่กี่นะคะไม่ถึงชั่วโมงหลังจากนั้นนะคะขออนุญาตนะคะทุกคนถ้าใครกินข้าวอยู่หลังจากนั้นไปอ้วกออกทุกคนไปอ้วกอ้วกออกก็มีแต่น้ำค่ะแล้วเราหลังจากนั้นมันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเออเห็นไหมคะเมื่อเราขอบคุณสำนึกรู้คุณร่างกายขนลุกเลยชีวิตเรานะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆค่ะใครยังไม่เคยขอบคุณสำนึกรู้คุณนะคะว่าเฮ้ยการขอบคุณมันดียังไงการขอบคุณสำนึกรู้คุณมันเริ่มต้นที่ตรงไหนนะคะขวัญยินดีแบ่งปันคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้คุณไปเรียนรู้วันละคลิปแล้วลงมือทำตามค่ะครูสิตาสอนไว้ดีมากจากคนที่คิดจะฆ่าตัวตายนะคะเขายังไม่รอดนะคะยังไม่ปลดหนี้เลยค่ะแต่เขาลุกขึ้นมาทำคลิปมหากาพย์แบ่งปันให้กับทุกคนใครที่ได้เรียนกับครูนะคะจากคนที่จะคิดฆ่าตัวตายเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างประเทศเขาได้ไปเรียนคีย์นี้ค่ะไปเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเขารอดชีวิตจากคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเพราะฉะนั้นคุณโคตรโชคดีค่ะที่ได้มาเจอขวัญวันนี้ขวัญยินดีแบ่งปันหรือทักหาใครก็ได้นะคะที่เข้ามานะคะเรียนรู้กับขวัญวันนี้ทุกคนยินดีค่ะแบ่งปันคลิปมหากาพย์ให้กับทุกคน ฟรีนะคะย้ำว่าแบ่งปันฟรีๆค่ะถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตถ้าคุณวันนี้คุณไม่รู้จะหาทางออกจากชีวิตยังไง เปิดหัวใจค่ะ โอ๊ยฝ่าเบาหลายพี่น้อง ขอบคุณร่างกายทุกวันสุดยอดมากค่ะพี่ลุง เพราะฉะนั้นคุณเปิดหัวใจเรียนรู้ไปกับเรานะคะ คลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันของครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ หรือว่าไป search ใน YouTube เอาก็ได้ค่ะ เรียนวันละคลิปแล้วลงมือทำตามคุณจะรู้ว่าเฮ้ยการเปลี่ยนแปลงชีวิตมันดีมากๆ นอกจากคุณจะได้มีความสุขแล้ว คุณจะขอบคุณร่างกายแล้วคุณยังมีเทคนิคค่ะ ดึงดูดความมั่งคั่ง ดึงดูดชีวิตดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณอีกนะคะ เรียนวันละคลิปแล้วลงมือทำตามขวัญเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแน่นอนนะคะ เรียนฟรีนะคะ แต่ผลลัพธ์โคตรมหาศาล หลายคนจับเงิน สิบ ล้าน จับเงินร้อยล้านพันล้านจากคลิปมหากาพย์นะคะ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ขวัญเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชีวิตติดลบค่ะ เออ ต้องไปเอาบัตรเครดิต ต้องไปเป็นหนี้บัตรเครดิต แต่ทุกวันนี้เราสามารถปลดหนี้บัตรเครดิตได้ และลุกขึ้นมามีธุรกิจนะคะ ออนไลน์บนโลกออนไลน์เนี่ยแบบเสถียรมีกำไรเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ ปลดหนี้ปลดสินปลดนะคะ โอ้โหนะคะ ไม่ว่า ตัวแทนที่เข้ามาเนี่ยทุกคนก็มีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเปลี่ยนชีวิตไปกับขวัญได้ค่ะ ด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เก้าสิบ วันโขลกจิตปรับใจนะคะ สร้างชีวิตใหม่ไปกับครูขวัญขวัญใจผู้มั่งคั่งเหลือเฟือสำหรับวันนี้ขวัญหวังว่าทุกคนจะได้ตื่นรู้นะคะ ในการขอบคุณจนหัวใจพองฟู ขอบคุณจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันสำนึกรู้คุณจริงๆค่ะ แม้เพียงนะคะ อากาศที่เราหายใจนี่คือขุมทรัพย์ที่โคตรมหาศาล ถ้าเราไม่มีอากาศหายใจเพียงแค่หนึ่งนาทีเราก็เกือบจะสิ้นชีวิตเกือบจะขาดใจตายแล้ว เพราะฉะนั้นจงขอบคุณทุกสรรพสิ่งค่ะที่รายล้อมรอบตัวเราค่ะ ทุกคนค่ะด้วยรักและปรารถนาดี เจอเจอกันใหม่ไลน์หน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายรักนะคะ